สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับทุกวันนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาหา ปู่ธุดงค์กลางป่า นะครับพาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมา ไม่เข้านะครับมีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดเข้า กับเขานะครับงวดบ่เข้าก็คือบ่เข้า นะครับอ่ามาฮอดมาถึงแล้วเขาไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับจังใดก็คอมเมนต์สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทุกปู่ทุกเซียนทุกอาจารย์อยากให้ถูกสุงวดนะครับผมอ่าเอามาฮอดมาถึงแล้ว เขาไปกราบนมัสการปู่นำกัน มื้อนี้บรรยากาศก็ล่มๆนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเขานะครับเริ่มเกี่ยวเขากันแล้วนะครับอากาศก็เริ่มเย็นๆล่มแน่ นะครับ เขาไปหาปู่นำกัน นะครับผม ล่มท่านผู้ชม ปุ่นนะ ล่มวีวี นะครับเทิงแดดเทิงลม ปุ่นนั่นเขาเจ้าก็เลี้ยงงัวท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
เออเออเออ
โอ้
นี่ไม่แห้งมันมันวันประหันประมาณ
นะครับ บ่หมานนะปู่เนาะ ปู่ก็บอกบ่าวเฒ่าอยู่เก่าบ่มีเด้อปู่ว่า เออกับหาศูนย์ปู่ก็ว่าบ่มาปู่ว่าเนาะปู่เนาะ
บ่ มาศูนย์มาศูนย์สี่เมื่อ
เออ
ศูนย์สี่มีว่ามีแต่ศูนย์กับสี่
มิปู่ว่าถ้ามามาศูนย์สี่ปู่ว่าเออศูนย์หาบ่มาแล้วก็บ่มีเก่า
บ่ได้คิดว่าสิมาออกศูนย์สี่สี่โอ้ย
ศูนย์สี่สี่เนาะปู่ อืม
บ่คิดว่าสิมาเบิ่น
กับทุกสำนักแหละครับบ่ค่อยเข้าปู่เออเพราะว่ามันออกเบิ้ล แล้วก็สามสอง
สามสองจับได้ว่าบัดออกเลขไอ้รถบัสน่ะ
ครับอืม
ไอ้ก่อนบ่ได้บ่ได้นำ
นะปู่เอา งวดนี้ คือเก่าปู่
ก็เนาะ
อ่า
ห้าหนึ่งมัน
ได้แล้วบ่ปู่เห็นปู่เขียนไว้ ก็ได้ละปู่ อืม นี่บ่ปู่
อืม
อันนี้เป็นสูตรบ่หรือจังไดปู่นี่
ฮะ
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามนี่จับให้จักคู่ปู่
เดี๋ยว
ห้าหนึ่ง ห้าสอง
บ่แม่นห้าหนึ่งหกสองสามเจ็ดสี่ห้า
อ๋อครับท่านผู้ชม ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามสี่ห้า
อืมนี่แหละ
อืมสามตัวบ่มีบ่ปู่
สามตัวกันนี้เลย หก หกห้าสามมันบ่ได้จับให้มันบ่จับ
เอาหาสามบ่มีดินี่
เอาคนนี้เด้อ
ในในสองตัวคือบ่มีหาสามปู
บ่ได้เขียนใส่ไม่มีเลยไม่ไม่ไม่คนละหม่อง
บ่มีเด้
มีอยู่คนละหม่อง
เออ เออแต่ว่าในนี้ผมมีหาสามปูคือจับสามตัวหกหาสามปู
ใส่ไปรถ
ใส่ไปรถปปู
เออเนาะนี่หานี่เด้อนี่หานี่จะสาม
อ่า อ่า อ่าหาอยู่นี่สามอยู่นี่
มีอยู่แต่มัน อืมบ่ได้จับใส่ให้
อืม บริจับใส่ให้
ไปจับหาสามจับหาหนึ่ง
เอ้า มีหาหนึ่งหกสองเจ็ดสามสี่ห้า นี่นี่คือบ่มีสี่หกตัวนี่
มันก็ไม่สี่บายมันมีอยู่มัน
อ่า
สี่มันมี
ใจมันมีมาปัวได้จับสี่ห้า
อืม แม่น
อ่า ในชุดนี่ให้ผมเขียนบ่หรือเขียนแต่จับคู่นี้เลย
เขียนได้ก็ได้
เขียนแต่จับคู่ อืม
สามตัวอะ ห้า ห้าหกสามอ่ะ สามตัว
หกห้าสามหรือห้าหกสาม
ก็อยู่นี่ละ
ครับ
ได้เดี๋ยวนะมาใส่ลงวัดนี่ห้าหนึ่งหกสอง
ครับ
เจ็ดสาม
ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามสี่ห้า
อืม สี่ห้าบ่เท่าใดมักบ่มักปันไดบ้านเขียนลงไปเฉยๆตอนมักแค่สามคูณละ
อ่า ครับ แต่เน้นคือสามคูติปู
อืม
อืม
นี่ๆสามคูณ
อืมเอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้ปูเน้นคือ
มันมาได้ยังไงบ่เนี่ยโอ้ยสั่นดอก
เนาะปูบอกบ่าวเฒ่าอยู่ศูนย์สี่เด้อปูว่า
เสียแล้วทีนี่เบิดปีเก่านี่สิบ่มา
เก้าสิบ่มา ปูบอกบ่าวเฒ่าว่าเก้าบ่มีเก้ากับศูนย์ห้า
มา
ศูนย์ห้ากับบ่มีปูว่าขันมามาคือศูนย์สี่
เต็มเต็ม เฮ้ยเฮ้ยว่าไงฮะ
ครับ
เต็มเต็ม
อืม อืมออกดีนะปูเนาะ เออหาศูนย์ได้ปูอยู่นั่นมีอยู่ด้วยนะ
บอกครับ มีอะไรบอกเขาก็ดีแล้วมันจะมาหกห้า
มันจะบอกบ่ เออสามตัวตัวได้ปูหกห้าสามบ่
หกห้าสาม
หรือหาหกสาม
เด้ นี่
ครับ
หกนี่หานี่สามก็ไม่ได้ หกห้าสาม
หกห้าสาม
สองตัวกับห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสาม
ห้าสามนี่บ่ตัดบ่ปู
บ่ตัดแล้ว
อ่า เอา
ใช่ก็
ครับ
หาลอตเตอรี่
ห้าหนึ่ง หกสอง เจ็ดสาม สี่ห้าอ่ะนี่ท่านผู้ชม
อันนี้ละ
เท่านี้
อะไรตัวละ
ห้าสามนี่ตัดเอา
เอา
เอาคือบ่ตัดให้เพิ่นละปู
ตัดลงไปได้อยากตัดห้าสาม
ตัดห้าสามนะปูนะเอา
เออห้าสามห้าสามสามห้า
ครับเน้นตัวไหนปูตัวเน้น
อืม นี่นี่ละห้านี่ละ แล้ว หนึ่งสองสามนะทำคนละหนึ่ง
ตัวเน้นเน้นปู
เออ
ตัวไหนแน่ปู
ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามนะ
ห้าหนึ่ง
อืม
หกสองเจ็ดสามหาสามนี่น้ำเนาะปูเนาะแม่นบ่อ่าเอา
อืมเท่านี้ อ่ะ เท่านี้ละ
เท่านี้ สี่หานี่ปูว่าบ่มักดอกแต่ว่าลงให้น้ำ
มาลงไปเพื่อมันมา
อืม ครับ
เอาติดไว้ซื่อๆนี่นะ
อ่า นี่ครับ
จากฟังกัน
หาลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
นำโชคสามเก้าศูนย์สี่หนึ่งหาที่มาแต่ศูนย์สี่ไว้เดี๋ยว
ครับ
นำสามเก้าให้ออกกันนะ
อืม อืม
งวดว่างัน
ครับ
ตามงวดว่างันบ่เขา แล้วก็มาโอ้ย
ผู้ใดก็ผู้ใดก็บ่เข้าปูงวดเมื่อกี้นี่มันเลขเบิ้ลเนาะศูนย์สี่สี่
ใครคิดว่าสิว่าเดี๋ยวว่าจะสิ สามสองพอไก่เคียงเนี่ยต้อง
หาก็มีได้ปูแต่ว่าหาเขาปิดจับออกไปทางหน้าก่อน
มีเราอยู่คนละหมอง
อยู่คนละหม่อง อืม
นี่คือ
เอาปูบ่เฮ็ดขันน้ำมนต์เนี่ยบ่
จะเมื่อสุดท้ายวางเมื่อสุดท้ายก็บอกเขาไปอยู่
เอาปูสิ ศีลศีลที่จะฮอดนี่ที่ปูวันที่เท่าใดวันที่แปดนี่วันศีลนี่
เออ
เฮ็ดเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ปู
เออเดี๋ยวเช็ดอยู่หรอก
ขับหามา มาเบิ่งเลขขันน้ำมนต์น้ำปู
อืม
อืม อืมฝันแน่บ่ล่ะปู
น่าจะเป็นฟันยัง
อืม
จือบ่ได้
นอนแล้วมันฝันรถบ่ปู
อืม
<laughs> นอนแล้วมันฝันเลย อืม
นี่แต่ว่าหันกับไม่แล้วแต่สภาพเขาถือเขาถือว่าถือกันที่เสื่อยสมพอเมื่อวันที่หนึ่งอ่ะ
วันเที่ยวใดล่ะปู
หมดพันมาวังหันหนา
อืมขันน้ำมนต์
จ้ะ อ่า
ขันน้ำมนต์ไหนผมคือบ่เห็นปูคือบ่ได้ให้ผมเบิ่ง
บ่บ่ได้
นี่ไหม
บ่ได้เบิ่งเพิ่งเฮ็ดเมื่อวันวันที่หนึ่งยามมื้อเช้านะ
อื ม
ยังบ่ได้เชิงให้
เอาได้ได้ให้แม่ออกเบิ่งบ่ล่ะปูขันน้ำมนต์
เอ้ เบิ่งก็ซุมมาวัดนะ
ซุมมาวัดได้เบิ่งอยู่ อืมท่านผู้ชม อืม บ่าวเฒ่าก็ถามปูได้ว่าปูว่าบ่มี นี่ครับท่านผู้ชม ปูให้ก็คือ ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามสี่ห้าสามตัวปูจับให้หกห้าสาม อืม โอ
นี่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 
้ อืม
นี่หกนี่ห้านี่สาม
จับเนี่ยเล่นมาปู
ฮะ นี่ละหมอวัดน้ำโศกนี่
<laughs>
สามสองเต็มเต็ม
เออ
นี่พ่นอยู่นี่แหละ
อันนี้ให้เน้นขึ้นนี่เล่นมาปู
แม่นละ
ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสาม
อืม
สามตัวหางเดียวหกห้าสาม ห้าสามเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักมักตัวเดียวนี่ก็ซับเอานี่นี่ นะครับซับเอานี่นี่ นะครับปู่ธุดงค์กลางป่า
สองตัวจะไปซื้อแล้วเก่านะ
เก่าบ่มีบ่ปูงวันเนี่ย
บ่ก็บ่มา
เก่างวดนี้บ่มี
บ่มาปล่อยยี่เก่ากันไง
เอาผมคือมักตัวนี้แต่ปูผมผมว่าจะสั่งลอตเตอรี่ตัวนี้เด้
แต่ได้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ถ้ามาก็มาลัง
อืม ปูคือว่าบ่มีเก่าเนาะท่านผู้ชม
แต่บ่มักเก่าไหม
อืม เพราะว่าหนึ่งเก้าก็ตรงจากนครพนมเขาเจ้าให้มาแต่ว่าเขาเจ้าเน้นหนึ่งสี่ อืม
มันมาก็ช้างไงแต่ละ
เอาแต่ว่าหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ดับ หนึ่งนี่ดับล่างหากระดับล่างนี่ปูนี่หาหนึ่งนี่
เอามาขามันมาบนเดียว
เออ หนึ่งนี่ท่านผู้ชมถ้าตามสูตรนะครับเนาะแต่ว่าเลขดับบ่มีดอกครับผมอ่าแต่ว่าพูดถึงตามสูตรเพิ่น นะครับสูตรที่ อ่าสูตรที่เขาจะสูตรที่ได้มานะครับกับสูตร
มันบ่มาล่างก็มาบน
อืม อืม
การนี้เขาก็ซื้อเพื่อไว้ก็ได้
แต่ว่าหาสามนี่
หาลอตเตอรี่เพื่อ
ได้นี่หาสามนี่ไปบน
ลอตเตอรี่มันบนล่างล
ครับ
อตเตอรี่
แต่ว่าก็ติดติดไว้แล้วครับมาได้หมดนะครับผมไม่มีเลขดับนะครับมีแต่เลข เอ่อมีสุตัวนะครับผม ลอตเตอรี่ ปูว่าหาไว้เลยหาหนึ่ง หกสองเจ็ดสามหาสาม ท่านในฝันติปู
อืม ฝันโอเคมันฝันหยัง
อืม อ่า มักคักๆตัวใดละปูนี่มักคักๆเนี่ยสามตัวให้หางเดียวว่าสามตัว
อืม สามตัวหางเดียวนะมาก็มีหาหนึ่งหกสองกับเจ็ดสามนำมาครับ
อืมหาหนึ่งหกสองเจ็ดสามปูว่ามักคักๆอืม อืม
นี่แหละบอตัวใดก็ตัวหนึ่งอะ
ต้องต้องมีมาตัวใดตัวหนึ่ง
สาม อืม
อืม เอานะครับ
มันหันมาแต่ศูนย์สี่ซื่อ
ล่มวีวีแล้วนะปูเนาะ
อืมแรงแล้วสิหนาว
อืม อืมสิหนาวแล้วท่านผู้ชมบ้านเฮา ลมวีวีว่อยๆแล้ว อืม
เอาไม่หมูไปมาทำบ่
แม่หมูเพิ่นเกี่ยวข้าวปูมาเนี่ยข้าวเจ้าเพิ่นไปใส่ไอ้ สลับข้าวเหนียว
อืม
บาดนี้รถมันมันอยู่กลางทงผุนมันรถมันเข้าบ่ได้เด้
เดี๋ยวลงไปเกี่ยว
เออได้ลงไปเกี่ยวเอาให้เดียว
โอ้
เออ ข้าวเจ้ามันสุกก่อนข้าวเหนียวได้บาดเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะใบลอตเตอรี่บ้าง
ตัวนี้เมื่อกี้ก็หลายใบอยู่ปูบ่ถือพ่อใบแต่แต่รางวัลที่หก เอาแต่สามหนึ่งปู เลขทูบกับของก็ได้อยู่ได้สาจุดได้จุดได้คักสามหนึ่งสอง จังใดผันบ่มักเห็นสามหนึ่งรูใส่รูใส่ หนึ่งสามเบาเด้ผมเน้นเลยสามหนึ่ง
ผู้ใดเขาก็ได้ซื้อสามสองว่าอุ้ยผู้ใดมักกัน
อืมอืม
เออหมู่เขาก็ส่งมาให้เบิ่งสามสองเขาส่งมาให้กันบ่มักหรอก
อืม เอาปูเน้นย้ำให้แน่นี่
นะห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามตัวที่ปูเน้นนะครับเด้อ แต่ว่าสามตัวปูมักตัวนี้หกห้าสาม แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
นี่แค่มาแวะลงไปเพิ่นเบิ่งน้ำนะ
ปู เอาอย่างนะปูเอ
หน่อย
เดี๋ยววันพระวันที่แปดนะปูเนาะ
มันพังที่แปด
เดี๋ยวหลังวันที่เก้าที่สิบเดี๋ยวมาหาปูโค้งสุดท้ายพอดี
เออเออ
นะครับมาเบิ่งขันน้ำมันต์น้ำปูเอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับ เอาปู ให้พรในปู
อ่าลำลำเรื่อยๆมันมัน
เอาสาธุท่านผู้ชม
มันมันนวดเลยว่าบางครั้งมันบ่พากันมันมันแล้วมันสิมัน
ขอบคุณ อ่าขอบคุณ อ่า ครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ